ทางด้านกองทัพภาคที่ 2 ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมนะคะนำการจัดโครงการหนองไผ่ล้อมปลอดเชื้อปลอดโรคปลอดภัย ประจำปี 2563 ด้วยการลงพื้นที่ไปทำความสะอาดตามชุมชนต่างๆค่ะ เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนหนองไผ่ล้อมค่ะได้มีพิธีเปิดโครงการหนองไผ่ล้อมปลอดเชื้อปลอดโรคปลอดภัยประจำปี 2563 โดยพลตรีกิตติศักดิ์บุญพระธรรมชัย รองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยนายไพบูลย์พฤกษ์พนาเวศนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แล้วก็ยังมีตัวแทนของแต่ละชุมชนมาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะที่มุ่งเน้นในการให้ความดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนและอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 ต้องทำเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนโดยใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงโดยเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมที่มีชุมชนต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 29 ชุมชนแบ่งเป็นชุมชนในเขตทหารบกทั้งหมด 22 ชุมชน ชุมชนในเขตทหารอากาศกองบิน 1 ทั้งหมด 4 ชุมชน และชุมชนที่อยู่นอกเขตทหารบกและทหารทั้งหมด 3 ชุมชน เพื่อให้การพัฒนาในด้านต่างๆนั้นเกิดประสิทธิภาพค่ะ
ทางด้านเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมดูแลประชาชนทั่วไปนะคะ ไปดูความเป็นอยู่พัฒนาสิ่งแวดล้อมทำความสะอาดในชุมชน ให้ชุมชนดูสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบน่าอยู่ ปลอดเชื้อปลอดโรคปลอดภัยทำให้เกิดการมีส่วนร่วมเกิดความสามัคคีในชุมชน พัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน เป็นพลังจิตอาสาร่วมกันลงมือทำให้ชุมชนนั้นน่าอยู่ โดยการร่วมกิจกรรมกับทางเทศบาลและหน่วยงานต่างๆค่ะ
ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองแม่ทัพภาคที่2นะครับพลตรีกิติศักดิ์นะครับบุญพระธรรมชัยนะครับท่านรองแม่ทัพภาคที่2ได้ให้มาเป็นประธานนะครับในการเปิดโครงการหนองไผ่ล้อมปลอดเชื้อปลอดโรคปลอดภัยนะครับโดยที่เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมนั้นได้ ทำโครงการรณรงค์นะครับในการรักษาความสะอาดนะครับโดยการทำความสะอาดบ้านพักข้าราชการทหารในกองทัพภาคที่2นะครับค่ายสุรรีในเขตตำบลหนองไผ่ล้อมนะครับแล้วก็ดำเนินการฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดนะครับ19นะครับแล้วก็ยัง ติดตามโรคระบาดที่กำลังติดตามมาก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับก็ได้มอบทรายอะเบตนะครับให้กับพี่น้องในอสมของเราในชุมชนได้ดำเนินการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่กำลังจะระบาดขึ้นมานะครับ และรวมไปถึงในโครงการของป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าก็ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนนะครับสัตว์ให้กับทั้งหมาทั้งแมวนะครับในชุมชนนะครับเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและสุดท้ายก็รวมการของโครงการจัดการเรื่องขยะนะครับสะอาดเรียบร้อยมีการคัดแยกนะครับขยะให้สมกับเป็นจังหวัดสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เทศบาลหนองไผ่ล้อมก็ได้ร่วมโครงการทั้งหมดนะครับแล้วก็ดำเนินการในช่วง2เดือนนี้นะครับทุกชุมชนในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมครับด้วยความห่วงใยนะครับเราอยากเห็น บ้านเมืองนั้นปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนนะครับคงจะต้องช่วยกันนะครับบ้านพักนะครับคงจะต้องดูแลนะครับปลอดเชื้อปลอดโรคปลอดภัยนะครับแล้วเราจะอยู่อย่างมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ
ทั้งนี้นะคะโครงการหนองไผ่ล้อมปลอดเชื้อปลอดโรคปลอดภัยประจำปี 2563 ได้มีกิจกรรมได้แก่พัฒนาสิ่งแวดล้อมของชุมชน ตัดหญ้าทำความสะอาดภายในชุมชนทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รวมไปถึงฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้า ตามปณิธานของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงรณรงค์ให้มีการขับเคลื่อนดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า อีกทั้งยังได้มีการมอบทรายอะเบตเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก และการกำจัดขยะตามนโยบายการกำจัดขยะ โดยจะดำเนินการโครงการระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม 2563 ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม